ดูได้อะไร สวัสดีครับ ดู ไม่ได้ใบหวยครับ <laughs> จะพาหลานวายุไป สับหน่อไม้เนาะว่าจะมีหรือเปล่า ตามหัวไร่ปลายนา ตามหัวไร่ปลายนานะ สองกอประมาณสองกอสามกอแล้วเนาะ ว่าจะมีไหม เอาสักหน่อสองหน่อ คงจะมีเนาะ ตรงที่เราเคยไปสับแหละครับ ขอเขาสักหน่อสองหน่อเนาะ ว่าจะเอามาหมก นี่เอามาหมก ใส่ใบยอเนี่ยใบยอยอดสวยๆเลยนั่นนะใบใหญ่ๆด้วยครับเนี่ย ห่อ เอามาห่อเนาะ อย่าทำพัง
แล้วก็มีลูกด้วย
อืมนี่ใบยอมีลูกยอด้วย ยอด้วย ไปเถอะ ไปตัด วันนั้นเห็นหน่อเดียวเนาะ หน่อเดียว มันยังไม่ใหญ่ ก็เลยไปไปดู ว่าจะมีไหม มันจะโตหรือยัง หรือว่าเจ้าของเขาเอาไปแล้วไปติดตามครับถึงที่หมายแล้วครับ อันนี้ก็ สับเอา ขาหน่อขามาด้วยครับหน่อขา จะมาจากฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเนาะ กอนู้นก็ไม่มีครับ มาดูกอนี้ ก็เลยแวะมาดูจัน จันอยู่บนบกนู่น จันเราอยู่บนบก ล้ำล้ำรั่วอีกแล้วนั่น ล้ำรั่วอีกแล้ว จันเราอยู่บนบกนี่หลังนี้ก็อยู่บนบกเหมือนกัน มาดูหน่อไม้ก่อนฮะ กอนี้มีหน่อหน่อเล็กหน่อ สองหน่อ ก็พอได้เนาะ เอออย่าถัดถุงอย่าดึงกันเจ้าเจ้า อย่าบัง หน่อไม้หน่อย ไม่ได้เอามีดมานะเอาตะขอมาเกาะเอา เกาะยังไงเนี่ย ขออนุญาตครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วหนึ่งหน่อ ข้างในไม่มี หน่อนี้ หน่อนี้คนขอออกไปแล้ว ยุทำอะไร ขออนุญาตครับ นี่ได้แล้ว อ่อนๆเลย พอดี สวย งาม สองหมกพอดีนะ แค่นี้ก็ไม่มีอีก ได้แค่สองหน่อแล้วมั้ง อายุ พอแล้วได้สองหน่อเอง อันนี้หน่อเล็ก หน่อ เดือย <laughs> เดือยไก่ ส่วนหน่อข้างล่างนู้นมัน มันไม่โตเนาะนู่น สงสัยหนอนมันเจาะ ไม่โต น้ำท่วมจันทร์แล้วก็ อยู่บนบก ไม่ได้ปลาเลย ตั้งแต่ดักมาก็เพิ่งได้ปลาดุกตัวเดียว ฮะแค่นี้แหละครับ กลับบ้านแล้ว สองหน่อก็ได้สองหมกพอดีเนาะ ไปดูย่านางตรงนั้นก่อนนะ มีไหม ตรงนี้แมคโครเขาจกร่องน้ำอยู่นั่นก่อนไม่ต้องมา ดูย่านางตรงนี้ <coughs> พอได้อยู่ย่านาง เครือย่านาง อ่อนๆเลย รูดเอาเลย ร้อนยุร้อน หลานวายุก็ชอบเล่นตากแดดเนาะ ไปตามครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเนาะ ตากแดดอยู่แม่เขาสับเนาะ สับหน่อไม้หลาน
นี่ดอกไม้ด้วยดอกไม้
อืม
ดอกไม้จะมาจากถ้ำ
สองหน่อก็ได้เยอะเลย สองหน่อก็ประมาณโลหนึ่งแหละเนาะ ประมาณนี้แหละครับ จะมาต้มครับต้มก่อนเนาะ ต้มให้มันจืดก่อน ต้มให้มันจืด สองหน่อครึ่งหม้อเลยเติมน้ำด้วย ต้มให้มันจืดเนาะ สุกแล้ว เอาไว้ทำหมกหน่อไม้ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ หลังจากที่เราไปสับหน่อไม้มามาต้มแล้วก็ ให้น้องก็ทำ หน่อไม้หมกหมกหน่อไม้ครับเนี่ย ใส่ใบยอเนาะ วิธีขั้นตอนขั้นตามก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ แซ่บๆด้วยกันครับ หมกหน่อไม้ ใส่ใบยอ แซ่บๆด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน มัวแต่ไปทำธุระเนาะก็เลย ไม่ได้อัปเดตให้ดู ขั้นตอนการทำเนาะ ใส่ใบยอครับ แซ่บด้วยกันครับนี่ก็ แกงปลานิลเนาะ อร่อยดี ทำได้สี่ห่อมั้ง สามห่อสี่ห่อใหญ่ สองหน่อกินได้ เต็มที่เลยครับสองหน่อ ทำได้หลายเมนูก็ได้ทำเมนูเดียวเดียวก็ได้ นะครับขออนุญาตกินข้าวครับ เอฟ ซี ทุกคน แม่เขากินก่อนแล้วเรามากินที่หลังเนาะ แซ่บครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาตามและรับชมครับ เพราะว่าเรา หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ขอบคุณท่าน เจ้าของที่ด้วยนะครับ ที่เราไปสับหน่อไม้ มาทำกับข้าวเนาะ สวัสดีครับ แซ่บๆ